สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมแล้วก็มาเดินออกกำลังกายกันนะครับ การออกกำลังกายวันนี้นะครับก็ ราวๆประมาณ สองถึงสามกิโลเนาะนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่สะพานรักบางขุนเทียนนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเดินนะฮะออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับก็มีจักรยานให้เช่านะครับจักรยานให้เช่านะครับเดินออกกำลังกายด้วยแล้วก็มี จักรยานให้เช่าปั่น นะครับไปถึง ชายทะเลบางขุนเทียนเลยนะครับ ก็จะเป็น สะพานรัก บางขุนเทียนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นสะพานรักบางขุนเทียนนะครับแล้วก็จะเป็น เดินถนนนะครับเป็นถนนเดิน ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงทะเลเลยนะครับประมาณห้ากิโลนะครับ ประมาณห้ากิโลจากตรงนี้ไปเนาะนะครับก็จะเป็นทางนี้นะครับ ข้างทางก็จะเป็นป่ากงกลางนะครับป่ากงกลาง นะฮะ ก็จะมีบรรดาผู้คนมากมายเนาะนะครับที่มาออกกำลังกายมาปั่นจักรยานกินลมชมวิวนะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับไปประมาณ สามกิโลเนาะนะครับแล้วก็จะไปถึงศูนย์ ศูนย์ อนุรักษ์เนาะศูนย์อนุรักษ์ ป่าชายเลนนะครับบางขุนเทียนนะครับ ประมาณสามกิโลได้นะครับไปถึงศูนย์อนุรักษ์นะครับแล้วต่อจากนั้นไปอีกประมาณสองกิโลเนาะนะครับก็จะถึงชายทะเลบางขุนเทียนนะครับแต่ว่าคลิปนี้อาจจะ พาท่านไปเดินแค่ ถึง หน้าปากทาง นะครับ ศูนย์อนุรักษ์เนาะนะครับ แล้วก็จะจบคลิปนี้เนาะนะครับ เนี่ยก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับ นะฮะแต่ว่า เส้นทางนี้นะครับที่สัญจรผ่านไปมาเนาะนะครับเขาก็จะ มี กลางวันก็จะมีแม่คงแม่ค้านะครับมาขาย ของอยู่ตรงนี้ เนาะนะครับแล้วก็จะมี บรรดา นักปั่นทั้งหลายนะครับก็จะมาปั่นจักรยานเล่นที่นี่นะครับออกกำลังกายกันที่นี่นะครับไม่ว่าจะไปเดิน กินลมชมวิวนะครับแล้วก็มี ลอดอุโมงค์ เป็น อุโมงค์แบบเนี้ยนะครับที่เห็นเห็นนี้เนาะนะครับจนไปถึงหมู่บ้านเลยนะครับ ก็จะมี ช่วงระยะทางก็จะมีศาลาพักเนาะ ตอนนี้เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับเหนื่อยพอสมควรเดินมาประมาณ กิโลครึ่งเกือบสองกิโลแล้วเนาะ นะครับที่เราเดินมานะครับ ก็จะชมบรรยากาศ นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีเวทีนะครับอนุรักษ์ เนาะนะครับแล้วก็จะมี แล้วก็เดินไปอย่างเงี้ยนะครับ ไปจนกว่าจะถึงชายทะเลนะครับก็จะมีนักปั่นทั้งหลายนะครับเนาะ แล้วก็จะผ่านคลองต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เป็น บ่อเลี้ยงหอยแครงนะครับเนาะนะฮะน่าจะเป็นบ่อเลี้ยงหอยแครงนะครับ ตรงเนี้ย นะครับแล้วก็จะเป็นทาง ถนนนะครับปั่นไป เรื่อยๆนะครับกินลมชมวิวนะครับ อากาศดีนะครับแล้วก็ ลมพัดเย็นสบายนะครับในช่วงประมาณ บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะครับเนาะนะครับ อากาศดีนะครับ ไปถึงถึงเอ่อ หกโมงนะครับ เขาก็จะปิด นะครับ เขาจะปิดนะครับ ปิดศูนย์นะครับ ไม่ให้คนเข้าคนออกนะครับ ไปทางชายทะเลนู่นน่ะนะครับ เขาก็จะปิดนะครับ ประมาณหกโมง เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าเนาะ นะครับ เปิดให้คนออกมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเช้ามืดคงจะไม่มีใครหรอก เพราะว่ามัน เอ่อค่อนข้างที่จะมืดเนาะแต่แต่ว่าถามว่ามีไฟส่องสว่างไหมก็มีไฟส่องสว่างอยู่เนาะนะแต่ว่ามันก็เป็น ช่วงห่างๆของไฟส่องสว่างนะครับ ก็จะมีนักปั่นอย่างนี้นะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ บางคนก็เดินนะครับ บางคนก็ใช้จักรยานนั้นปั่น
เดินจากฝั่งแพแล้วนะครับ
นะครับ
บอกว่า
บางคนก็อ่า มันจะมีแบบรถสามล้อให้เช่าด้วยเนาะนะเป็นรถไฟฟ้ารถสามล้อนะครับ
จากตรงนี้ไป ก็ ชายทะเล ชายทะเลเป็นชายทะเล
ก็จะมีให้เช่า
ป่าบางขุนเทียน
สำหรับ ครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนะครับ
ไปเลาะไปดูกันว่า
มีให้เช่าแต่
สุดสวยงามแค่ไหน
รู้สึกว่าจะเป็นคิดเขาคิดเป็นชั่วโมงเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นะครับ
เขาบอกว่า
คิดเป็นชั่วโมงอะครับ เนาะไม่รู้ว่าชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะ
ก็ยังไม่เคยมา
นะครับ แต่ถ้าเป็นจักรยานก็คันละร้อยอ่ะเนาะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมี
น่าจะคันละร้อยนะครับที่ให้เช่า
จักรยานให้เช่านะครับ
แต่ไม่พอเช่าหรอกนะครับ
เขาบอกว่าระยะทางประมาณห้า
คือ คนมันเยอะนะครับบางวันนี้คนคนเยอะมากนะครับ
จริงหรือเปล่า
มาเขาจะมาอ่า
ไปถึงทะเล ระยะทางห้า
ปั่นจักรยานอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่าสนามฟุตซอล
จะเป็นสนามฟุตซอล
นะครับสนามฟุตซอลของ อ่าหมู่บ้าน
เป็นของหมู่บ้าน
น่าจะเป็นของหมู่บ้านแล้วเนาะสนามฟุตซอลนะครับ
สนามฟุตซอล
เนี่ยครับ ก็จะเดินข้ามคลองอย่างนี้นะครับ
จนกว่าจะสุดทาง
ไปเรื่อยๆ
ว่า
ก็มันก็จะมีอ่าข้ามคลองมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ตรงนี้มันเป็นคลอง
นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการ
คลองที่ บางทีน่าจะ สู่ชายทะเลนะครับ
เอ่อเดินออกกำลังกายนะครับ ก็จะเห็นเรือวิ่งผ่านคลองอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะนะครับ ของการมาออกกำลังกายของหลายๆคนนะครับ บางคนก็ มาถ่ายรูปเซลฟี่มา ถ่ายรูปกัน บางคนก็มาพาแฟนมาเดินเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะกินลมชมวิวนะครับ ก็ตามภาษาของวัยรุ่นเนาะนะครับ
ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะก็จะเป็น
ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนี่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน นะครับที่ติดชายทะเลนะครับทั้งสองฝากฝั่งก็จะเป็นต้นกงกลางเนาะนะครับ
ชุมชน
แล้วก็จะเป็นหมู่บ้าน ของ ชาวเลนะครับที่อยู่
ตรงนี้จะเป็นป่ากงกลาง
ติดกับชายทะเลนะครับ เขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างเช่นแบบว่า เลี้ยงหงเลี้ยงหอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้เห็นบ่อ บ่อหนึ่งนะนะครับเป็นเหมือนกับว่าบ่อเลี้ยงหอยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับก็จะมีเรือวิ่ง วิ่งผ่านนะครับผ่านคลองแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือคลองอะไรเนาะ
น่าจะเป็นคลองใหญ่ คลองอะไรไม่รู้
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ
ตรงฝั่งนี้น่าจะเป็น
บ่อหอยบ่อเลี้ยงหอยอะนะ
บ่อเลี้ยงหอยนะครับ
น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงหอยนะครับบ่อเลี้ยงหอยแครงหอยอะไรเงี้ยครับ
ที่เขาทำบริเวณนี้เขา บ่อเลี้ยงหอย
อากาศดีครับ
น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงหอย
อากาศดีมากๆนะครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะนะครับมาเดินออกกำลังกาย
พวกหอยแครงหอย
นะครับเดินออกกำลังกายไปอีกนิดก็จะถึงศูนย์
ครับ ตอนนี้
นะครับ
กว้างมาก
เอ่อ ก่อนจบนะครับเดี๋ยวเราจะก่อนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมดอกไม้สวยๆนะครับ ดอกไม้สวยๆที่ที่ผมก็คือผมก็ชื่นชอบดอกไม้เนาะนะครับที่
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะ
มีความสวยงาม
ปั่น
นะครับ
จักรยาน
สวยมากชอบมากดอกนี้นะครับ สวยสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่ง จะมาถ่ายใกล้ๆเลยอีกต้นหนึ่งนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ ฝาก
คุยเพื่อนว่า
ชมคลิปต่อไปด้วยนะ
ไปทางไหนครับ
นะครับ ก็ต่อจากคลิปนี้นะครับก็จะเป็น
ครับ
จะ
ไปทางไหน
เป็นสะพานที่สวยงามมากเลยนะครับต่อจากคลิปนี้นะครับ ดอกสวย
ว่าง
เห็นไหมครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกแรงใจ นี้นะครับสำหรับ อี พี หนึ่งนะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ติดตาม อี พี สองด้วยนะครับ